เตยมีปากกาป่ะ
สัญญาอะไร
ไอ้เหี้ยปากกามก็อยู่ในได้ปากกามอยู่ในเซเว่น
ในกระเป๋า กระเป๋านี้
สัญญากูนะมึงนะ
ถ้ามึงแดกวันนี้วันจันทร์มึงก็ไม่ต้องไปจบนะพี่เดียไม่มีใครให้มึงไปถ้ามึงแดกวันนี้
สัญญาแต่ว่ามึงต้องให้กูไปวันจันทร์
เอาปากกาแบบมี
สัญญากูดิ
ไม่
สัญญากูก่อนเนาะว่าวันจันทร์จะให้กูไปอ่ะ พี่ก้องมันไม่ให้หนูไป สัญญานะ
เออแต่พี่อะกินได้ไง
หนูก็กินได้แต่หนูจะกินไม่ได้เพราะว่าวันจันทร์มันจะแพ้หนูไปแต่มึง
พี่ก็ต้องไปไง
เออ
สัญญาก่อนว่ามึงจะให้กูไป
กูไม่ให้มึงไปจบปะถ้ามึงแดกอย่างเงี้ย ฟัง ถ้าแดกวันนี้วันจันทร์ก็ไม่ต้องไป
แต่ว่าจะไม่แดกแล้วแต่ว่าสัญญาว่าจะให้กูไปวันจันทร์
เออห้ามแดกแล้วนะ
สัญญา เอ๊สัญญา กล่องสัญญาแล้วพี่กล่องสัญญาแล้
พี่ก้องหีไก่หีไก่
วพี่ไก่หมากดีตายปะโถยขี้ยามือตรงๆ
มึงอะ
พี่ไก่ไก่ไก่
เออมึงอะมือตรงๆโอ้ยจุกท้องไอ้เธอมึงจุกท้องพี่
เอ๊ พี่ไก่เฮ้ยสัตว์มึงเอาน้ำเปล่าให้กูกินดิ